สวัสดีจ้า มา วันนี้มากินกาแฟคุยกันเหมือนเดิม จ้าเพิ่มเติมคือความคิดถึงกันเนาะค่ะเนาะจากกาแฟดำกับขนม ไอ อะไรนะคะเรียกนางเล็ดแตงโมจ้ะ น้ำแตงโม นะคะ มา กินกับกาแฟ ยายติ๋วบ่เลือกเลยค่ะขอแต่ว่าเป็นขนมยำยายติ๋วกินได้เบิดค่ะกับกาแฟนี่ค่ะ น้ำแตงโม จ้ะข้าวแตน ข้าวแตนน้ำแตงโม มาค่ะมา กินด้วยกันค่ะ แป๊บนะคะ จ้า มานะคะ กาแฟร้อนๆกันค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามแม่ติ๋วนะจ๊ะ ทั้ง FC ใหม่ทั้ง FC เก่าเด้อ ท่านยายติ๋วไปยังบ่ฮอดจอดบ่ถึงกะ พายายติ๋วได้เด้อ ยายติ๋วได้ไปซอกเอาบ้านหมู่ค่ะ คือว่านั่นล่ะเนาะ ตะกี้มันเอาบ่ได้คือ แต่ก่อนนี่ในไลฟ์สดนี่อยากจิ้มเอาเท่าใดก็จิ้มเอาได้จ้ะ เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว พี่ใหญ่เพิ่นห้าม เพิ่นเฮ็ดให้บ่ได้ <laughs> มันผิด ยายติ๋ว จะมาหายายติ๋วมื้อนี้มื้ออื่นยายติ๋วก็ต้องไปซอกหา ถ้าบ่เห็นบ้านหนึ่งก็ไปซอกบ้านหนึ่งจ้ะ กาแฟดำดำปีเลยเด้อค่ะเด้อกาแฟอย่างเดียว กาแฟเห็ดหลินจือ จ้ะ ก็ฮักแพงคิดฮอดคิดถึง พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ หน้าสดเด้อค่ะเด้อ อาบน้ำเพิ่งมากับซุปเสือออกมา <laughs> ลูกชงกาแฟไว้ให้ แล้วยายติ๋วกะ มีคอมแล้วก็ไปนอนได้หลายบ้านเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมานอนบ้านยายติ๋วยายติ๋วก็กลับไปส่งเลยจ้ะ บ่ให้เบื่อบ่ได้ว่าให้โดดเดี่ยวเดียวดายจ้ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อน ผู้ลางคนแม่ติ๋วไปนี่ ลางเทื่อก็จักสิทักอีหยังเพิ่นแหน่ตัวหนังสือใน คอมยายติ๋วก็ยังพิมพ์บ่ถนัดต้องช้า ยายติ๋วจะพิมพ์บอกว่าแต่เข้าไปแล้วเด้อแล้วยายติ๋วก็เปิดไว้ให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ไปบ้านอื่น อยู่ในคอมมันไปได้หลายบ้านเนาะไปได้เป็น10ๆบ้าน ถ้าเน็ตเฮาดีเนาะ แต่ยายติ๋วก็บ่อยาก บังคับเลาหลายพี่คอมน่ะ ยายติ๋วก็ไปเทื่อละ5ลางเทื่อก็6ไปแต่ผู้สำคัญเรื่องแก่นกัน ลางเทื่อไปให้นี่โดยที่บ่เข้าไปบอก จะไปเลิฟให้แล้วก็เฝ้า เฮาก็บ่พันว่าเพิ่นเพิ่นบ่มาหาเฮาเพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเฮาไปแต่เฮาก็จักสิเฮ็ดจั่งใดมันพิมพ์ยังบ่เป็นอันนั้นแป้น มันจ้า โทรศัพท์ เพิ่นก็ ลางเทื่อ ยายติ๋วก็เปิดคอมแล้วมาเปิดโทรศัพท์พิมพ์เด้พิมพ์ส่งเข้าไปในคออันนั้น ในบ้านหมู่ แล้วก็ค่อยมาปิดโทรศัพท์เปิดคอมไว้ <laughs> แล้วก็ฮักทุกผู้ทุกคน ช่วงนี้แกะดำบ่ค่อยอาละวาดปานใดค่ะ ฝนตกพอมีหญ้ากินอยู่บ้าน ทางยายก็ปลดปล่อย แล้วแต่สิไปแล้วแต่เราสิไปแล้วแต่เราสิมา ยายเศร้าไปยุ่งเกี่ยวนำ แกะดำ มึงดูพัดลมทางอยู่เห็นบ่อันเบอร์อยู่มึงเหือยายพุ่นน่ะ เพราะเป็นความดันเนาะ อะไร อันมุ้งกลมกลางอยู่หั่นมันทวดเด้อยายเราออกมานอนนอกแล้ว เหลนบ่อยู่ได้ซ่อมใจกันอยู่3มื้อไปรับเหลนขึ้นมา กินข้าวขึ้นจ่อยๆหลานป้อน ไปเบิ่งทางเฟซ หลานน้อยป้อนข้าว <laughs> ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ข้าวแตน ขนมลูกเขยซื้อมาให้กินแล้วนี่ เขาเลิกงานมาก <laughs> เอาใส่เอาหวานน้ำเหนียว กับกาแฟเอาหวานขนม มันขมอย่างเดียวเนาะนั่นกินแต่กาแฟก็ได้ย่ายก็ได้ ก็เลยยายกินกาแฟดำก็ต้องมีขนมน้ำให้มันมีติดหวานนิดนึง โอ้ฮ้อน ยายติ๋วก็จะกินหมดนี่แล้วล่ะค่ะเด้อยายติ๋วก็ขอลาคลิปก่อนจ้ะขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจแม่ติ๋วเด้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้วก็กดเลิฟกดรักกดไลค์ให้ ยายติ๋วนำแน่จ้า ก็เอาที่สบายใจเนาะค่ะเนาะ <laughs> อยากให้หยังก็ให้จ้ะ ยายติ๋วบ่ว่าจ้ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะบ๊ายบายไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองจ้า